สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบมาเกี่ยวข้าวเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวแล้วแล้ว ข้าวนาพันธุ์ <laughs> มีแต่หญ้า บาดนี้จะพาพี่น้องมาซิดเบ็ดเอาปลาไปลาบเด้อจ้าเด้อ สาธุจังได๋ ได้แล้วค่ะสองตัว น้องก้อง น้องก้องกับอันนั้นบ่าวกิมเป็นคนซิด ก้องเงียออกมันหลุดแล้ว
กินดีจังเลย มันเหงา จังได๋มันก็กินแบบ
อ้าว อันนี้น้องก้องได้แล้วจ้า อันนี้ อ้าว
ก้องก็ได้แล้วเด้อบาดนี้ เอา
น้องก้องได้แล้วจ้า
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เอาบ่
ปล่อย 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 ปล่อย
ปล่อยอยู่บ่
ปล่อย ปล่อยมัน ปลานิลน้อยมันบ่ลาบบ่ได้
เอาไปปิ้งตัวก้องกับตำบักหุ่ง
โอ้ น้องก้องไม่เก่งเลยว่ะ
เอาบ่ เอาโลด ปลดเป็นว่าน่ะ
ตั้งท่าลงก่อนดิ
ก้องก็วางอันนั้นลงตัว วางคันเบ็ดลง
ตั้งท่ากันมันได้วะ
เดี๋ยวอันปลดปลาเป็นอยู่เด้อ น้องก้อง น้องก้องคือเก่งเถอะปะ กำแน่นๆ มันสิปักมือ
เอากล้องแม่สิไปอันนี้ ที่โตก็มา
เอาทีม เออ เอาโลด นี่แน่ เก่งมากเลยน้องก้อง ร้อนแล้วป่ะนี่ ก้องยาวปลายเบ็ดไปอันจุ่มลงน้ำ ร้อนแล้วแม่ว่าของตุกิม ตอดแล้วกล่องหนึ่ง ตอดของกล่องมันบอก น้องกล่องอย่าลงน้ำ
ไปแล้ว ไปต้องมันจะไปกินง่าย มันบ่กินเบ็ด จะได้กินบ่ ง่ายมองอยู่
สงสัยสิได้สามตัวซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
กล้องมันกวนน้ำมันก็
น้องก้องกับตุกิมกำลังสิผิดกัน
ง่ายมองอยู่ กล้องมันกวน
ปลาเข็ง โอ๊ย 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 ได้ปลาเข็งพี่น้อง ได้ปลาเข็ง บ่ปักมือแม่บ่ ได้ปลาเข็งจ้า ตัวที่สี่
จะเอาปลาเข็ง
เอาน้องนุชจะไปป่นแหม
เนี่ย อย่าบอกนะ
ว้าย ผุนเข็งไง ผุนตัวหนึ่ง
ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้วครับ ปลาเข็งไงครับ
ป่นนี่กันได้นี่เด้อ
ของไงไปป่น
ลาบแล้ว
โอ้ย มันกินเหยื่อจนท้องไข่ ท้องมันจนจะแตก ใกล้สิได้ปนแล้วได้ปนแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันหลายเฮียนต้องเอาอีก
สาม
เราเทียนเราเพียง
จิ้มมาเกินไปเอาของอันนี้ไปจิ้มไป
ก็เอาคู่ไปเอาเหรอ
เดี๋ยวบ่อนถึงมันไปจิ้มเก่งมั้งกล้อง
เกม
เก่งมากไหมจ๊ะ
เกม
เก่งไหม
เกมก็
อ้าวแม่เก่งมาวัดดิ
เกม
เออ
ได้พร้อมกันบัดนี้เอา
มาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยปลาดุกเนาะ
ไปพร้อมกัน
ได้พร้อมกันเลยให้เจ๊จิ้มปวดแม่ไม่ปวดมันจะปากมือแม่
ต้องกับว่าปวดต้องยาก
บ่เห็นแม่นะแม่
เนี่ยลาบกินปิ้งดีดังไฟกราบทานไฟอ่อนๆปิ้งเหลียงๆฟัก
แบ่งผู้ละสอง
ให้กี่ขาให้
โอ้ยเสียบวิบเนี่ย ไปดังไฟปิ้งเลยหอมๆฟักก๊อกก๊อกก๊อกวิบฟัก
แม่ขอสิทธิ์
ใส่เหงียให้ด้วย
ขอสิทธิ์
ต้มหัวใส่น้ำปลาเดียว
ใส่เหงียให้ด้วย
บ่ให้
ต้มหัวใส่น้ำปลาเดียววันนี้เอ้ย บ่ได้ซื้อมากินเลี้ยง ซิดเลยสาเฮาตัวนี้เนี่ย
เจ้า
บ่เป็นสาเฮาเด้อ สาอีหมู
สาเฮาเนาะโอ้ยสาอีหมูเนี่ย
เห็นแม่จับดากบ่
เอาไหม แม่ละโกช่วย
ติ๊กติ๊กติ๊กไผ่สิปวดบัด
ไงไรบุแซ่บมา
ปวดให้หน่อยปวดให้หน่อยกลัว มันปักมือ
โอ้บักกล้องเรียนน้ำนี่เลยสัวกูสร้างร้านเลย สร้างร้านเลยเนาะ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
สร้างมันซะเนาะ
ต้องมาหัก
เออจำไว้บานเนี่ย อย่าฮักเมียแทนมันเนี่ย
ความเบียดมาข้างเตี้ย
หักมันโหลดหักมันโหลด
เข้าฮักคนคือกวางแล้ว
ก็มึงเบียดแม่ดู
แม่เราคืนกล้องง้อไหม
แน่ ก็เอาถังไปใส่น้ำตะกี้แม่
ตักปลาก่อน ตักปลาก่อนแม่โปะ
ก็เธอจะเฮ็ดขวมเด้อ
โปะโปะโปะ
ไปเอาถังไปใส่ปลา
ปุ้งจับมาก็ได้
โอ้ยมันสิรุดมือพอจะโกะ นี่จ้าพี่น้องปลาเฮา ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เสร็จเมื่อลาบปลาเราบัดนี้ สาวกบก็ขอ พาพี่พาน้องเมื่อบานแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้าเวลาสาวกบ ลงคลิปใหม่ๆมันจะได้เห็นเร็วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ มาน้องกล้องบัด
เดี๋ยวต้องขึ้นที่เนาะ ฮะวางได้
เอาเมื่อบานก็ได้ครับสุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ